ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าไทยทุบแหลกจัดหนักจัดเต็มล่าสุดครับรุกคืบเสนอเก็บระเบิดแนวตาควายพร้อมกับฮุนเซนนั้นออกมาช็อกแล้วช็อกอีกวูบแล้ววูบอีกครับเพราะเฉลยศึกนั้นไม่อยากที่จะกลับเขมรแล้วงานนี้เนี่ยกลายเป็นว่าข้อต่อรองของไทยเราเยอะมากกว่าที่คิดนะครับเป็นการพลิกกลับตาลปัตรได้เลยแต่ที่มันพลิกไปกว่านั้นครับคือในโซนจังหวัดตราดเองก็มีการตรวจพบทุ่นระเบิดของกัมพูชาครับซึ่งเป็นทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู เป็นทุ่นระเบิดใหม่ที่เขมรนั้นแอบมาลอบฝังดักทำร้ายทหารไทยเราอีกแล้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีรายงานอัปเดตออกมาล่าสุดครับกลายเป็นพบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู จากฝั่งกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งครับบริเวณชายแดนตราดที่ส่อให้ถึงการผิดข้อตกลงสันติภาพที่เพิ่งลงนามไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้โดยการตรวจพบครั้งนี้ครับก็เป็นหน่วยลาดตระเวนชายแดนตราดนะที่มีการตรวจพบทุ่นระเบิดบุคคลแบบ พี เอ็ม เอ็น ทู ที่เราพบเจอมากมายเลยในพื้นที่บริเวณกองทัพภาคที่สองแต่ว่ารอบนี้มาพบในโซนจังหวัดตราดอีกครั้งนะครับซึ่งก็เป็นลักษณะทุ่นระเบิดที่อยู่ในสภาพใหม่เลยครับสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันสวนทางกับข้อตกลงสันติภาพที่ทางไทยและก็เขมรเพิ่งลงนามไปก่อนหน้านี้งานนี้ก็เป็นกองทัพเรือครับที่มีการออกมาเปิดเผยว่าทางโซนจันทบุรีตราดเองได้เก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนบ้านหนองรีตำบลชำรากจังหวัดตราดอย่างเร่งด่วนโดยระหว่างปฏิบัติการนะครับก็เป็นทางกองร้อยทหารพรานช่างเนี่ยได้มีการตรวจพบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู รวมถึงวัตถุระเบิดตกค้างหลายรายการเลยครับได้แก่ทุ่นแบบไทยเจ็ดสิบสองเนี่ยจำนวนหนึ่งทุ่นลูกระเบิดปืนคอครับจำนวนสองลูกและก็ลูกระเบิด อาร์ พี จี เนี่ยอย่างละหนึ่งลูกซึ่งจุดนั้นอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับเป็นจุดที่เราเนี่ยทำการตัดถนนเพื่อไปป้องกันแนวชายแดนของไทยเราที่เขมรมีการล้ำมาประมาณสิบเอ็ดไร่ด้วยกันนะครับตอนนี้เราก็สามารถยึดคืนเสร็จสรรพมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับปักธงชาติเนี่ยอยู่ในแนวเขตชายแดนเลยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับไม่แปลกเลยที่กองทัพเรือนั้นมีการออกมากระแทกใจฮุนเซนว่าถึงแม้ว่าจะมีสันติภาพเนี่ยกองทัพเรือก็ยังพร้อมรบเหมือนเดิมนะครับยังคงมีการตรวจเช็คกำลังพลและติดตามข่าวสารสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากก็แบบนี้แหละครับยังตรวจพบทุ่นระเบิดใหม่อยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมจริงๆแล้วยังมีรายงานออกมาล่าสุดจากฝั่งไทยเราครับที่ตอนนี้ตามหาคนหายเพราะทีมเก็บกู้ทุ่นระเบิดของเขมรนั้นหลังจากลงนาม จี บี ซี ซึ่งก็ยังไม่พบเห็นทีมเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชาเลยและก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ชาวกัมพูชาเนี่ยมาร่วมนำแผนที่กับไทยเรากับจุดที่ยังเข้าเก็บกู้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่บ้านหนองจานโดยเงื่อนไขที่จะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในกองทัพภาคที่หนึ่งครับก็เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ประมาณ สี่จุดแปด หมื่นตารางเมตรและก็อีกเงื่อนไขหนึ่งครับก็เป็นพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าครอบครัวที่กัมพูชายึดครองเนี่ยจำนวนหกสิบสี่ไร่ที่เราจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่เขมรยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยครับนี่เพิ่งลงนามไปแบบหมาดๆเลยนะไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ด้วยซ้ำก็เริ่มเล่นลูกตุกติกกับเราซะแล้วนะครับแต่ถึงอย่างไร ไทยเราเนี่ยผมคิดว่ารุกคืบหนักกว่าที่คิดนะครับเรามีการรุกคืบบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วด้วยการเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดงานนี้เนี่ยต้องมาดูกันว่าฮุนเซนจะทำอย่างไรฮุนมาเนตจะทำอย่างไรเพราะถ้าเกิดเราเข้าไปบ้านหนองจานได้เนี่ยมันก็เหมือนไกลๆว่าเฮ้ยนั่นเป็นพื้นที่ของเรานะและเขมรก็เป็นการยอมรับแต่โดยดี อยู่ที่ว่าเขมรจะมีลูกตุกติกอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งเองแล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับฝั่งไทยเราเนี่ยได้รุกคืบหนักขึ้นไปกว่าเดิมล่าสุดครับก็มีการเสนอเขมรร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งหมดเนี่ยสิบสามพื้นที่ทั้งโซนกองทัพภาคที่หนึ่งโซนกองทัพภาคที่สองและก็โซนกองบัญชาการจันทบุรีตราดโดยขณะนี้ครับได้เริ่มดำเนินการไปแล้วเนี่ยสี่พื้นที่และก็จะขยายผลต่อเนื่องไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไปโดยเฉพาะในช่วงหลักเขตแดน สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด นั้นเราจะทำพื้นที่ให้ปลอดภัยมากที่สุดแล้วก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า สิบสาม พื้นที่นั้นกลายเป็นว่ามีทั้งบ้านหนองจานมีทั้งปราสาทตาควายที่ตอนนี้อย่างที่ทราบกันครับเขมรก็ยังยึดอยู่แล้วเป็นการเดิมพันกับเขมรเลยครับถ้าเกิดว่ายอมเราในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดปราสาทตาควายก็หมายความว่าฝั่งไทยเราเนี่ยยังมีโอกาสเข้าตียึดได้ทุกระยะเลยเพราะว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยห่างกันไปแค่สามสิบเมตรเท่านั้นโดยรายงานทั้งหมดในพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับก็จะมีด้วยกันหกพื้นที่นะครับบริเวณพื้นที่ช่องบกพื้นที่ช่องอันม้าจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ช่องกลางจังหวัดสุรินทร์ครับและก็ช่องเหวรวมไปถึงปราสาทตาควายและก็บ้านสายโทจังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นหกพื้นที่ที่เราเสนอกัมพูชาเนี่ยมาร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยกันส่วนพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งครับก็มีจำนวนสามพื้นที่ได้แก่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วและก็บ้านเนินสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วยังรวมไปถึงจังหวัดตราดนะครับชายแดนจันทบุรีเนี่ยก็มีทั้งหมดสี่พื้นที่ก็มีบ้านตากลางอำเภอเมืองตราดบ้านคลองม่วงจังหวัดตราดบ้านชำรากจังหวัดตราดและก็บ้านโขดทรายจังหวัดตราดนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยเสนอเขมรไปงานนี้ถ้าเกิดไม่รับมันจะกลายเป็นว่าไม่ทำตามข้อตกลงถือว่าเรื่องนี้เราได้เปรียบพอสมควรเลยในการเก็บกู้ระเบิดและก็เข้าไปยังพื้นที่ต่างๆได้แต่ผมเองก็ยังเชื่อนะครับเขมรจะมีการดึงเวลายื้อเวลาอยู่แบบนี้สิบปียังไม่เสร็จกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะดูจากการลงนามสันติภาพกันไปล่าสุดเนี่ยยังไม่เห็นหน้าเขมรเลยว่าจะร่วมเก็บกู้กับเราซึ่งสุดท้ายแล้วคงต้องตามกันต่อยาวๆเลยครับเกี่ยวกับเขมรคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวเอาล่ะมาตามกันต่ออีกเรื่องนึงครับที่เรียกได้ว่าการปฏิบัติงานล่าสุดกับแผนการปฏิบัติงาน Action Plan ครับในการปรับกำลังและก็ถอนอาวุธหนักตามมติการประชุม จี บี ซี นั้นได้เห็นชอบร่วมกันแล้วกับการกำหนดถอนอาวุธนะครับก็คือวันดีเดย์เนี่ยก็คือวันเริ่มปฏิบัติการจะเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับแบ่งเป็นสามเฟสด้วยกันก็คือเฟสแรกนั้นจะปรับกำลัง อาวุธหนักชนิดร้ายแรงตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยครับก็เป็นอาวุธประเภทจรวดหลายลำกล้องของเขมรเองหรือว่า BM21 ที่มีอานุภาพการทำลายเนี่ยเป็นระยะไกลนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรส่วนเฟสที่สองครับจะเป็นการปรับกำลังประเภท Type B จะเริ่มต้นในวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้นะครับโดยทำทั้งหมดนั้นเป็นเวลาสามสัปดาห์ซึ่งก็เป็นอาวุธประเภทปืนใหญ่ทั้งหมดทั้งลากจูงอัตราจรขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรลงมาอันนี้ก็จะเป็นเฟสสองนะครับส่วนเฟสที่สามนั้นจะเป็นการปรับกำลังประเภท Type C จะเริ่มต้นในวันที่สิบสามธันวาคมครับซึ่งก็เป็นอาวุธประเภทรถยานเกราะรถถังแล้วจากนั้นในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนจะมีการจัดประชุมเพื่อทบทวนเฟสหนึ่งอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการต่อเนื่องจะมีการเกี่ยวเนื่องกันยังไงกันบ้างอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขการปรับกำลังนะครับที่ต้องถอนเขมรก็ถือว่าเสแสร้งเก่งนะวันแรกเนี่ยเอารถถังถอนออกมาเลยนะครับทั้งที่รถถังอานุภาพการทำลายเนี่ยมันก็ได้ระยะเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นแต่ว่าอาวุธที่หนักๆเนี่ย BM21 ครับไม่รู้ว่าเขมรจะมีการซุกซ่อนจะมีการถอนอยู่หรือเปล่าและผมก็ยังเชื่อเหมือนเดิมนะครับเขมรจะมีลูกตุกติกอยู่เสมอแล้วก็ไม่น่าจะถอนอาวุธออกไปง่ายๆนี่ก็เป็นอัปเดตวันดีเดย์หรือว่า Action Plan ครับจะมีการถอนอาวุธหนักร่วมกันในแนวชายแดนในพื้นที่กองทัพภาคที่สองเองส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับมาพูดถึงฝั่งของเขมรกันบ้างที่ล่าสุดครับสไลดึกสยบข่าวการเสียชีวิตและก็มีการออกมาแถลงยินดีข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งงานนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพลเอกสไลดึกครับมีแถลงการออกมาแต่ว่ามีเพียงตัวหนังสือนะหลังจากเกิดท่ามกลางกระแสข่าวว่าได้เสียชีวิตไปแล้วจากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรเมื่อช่วงห้าวันในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั้นแล้วล่าสุดครับเขมรมีการยืนยันว่าสไลดึกมีสุขภาพที่ปกติดียังมีชีวิตอยู่ดีและอาจเรียกได้ว่าเนี่ยดีกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำหลังจากฝ่ายไทยเราครับมีการปล่อยข่าวทำสงครามจิตวิทยาว่าเสียชีวิตแล้วเพื่อทำลายขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาเองย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นการปล่อยข่าวจากฝั่งไทยเราเพื่อทำลายจิตวิทยาของเขมรในการสู้รบกันกับประเทศกองทัพภาคที่สองในระยะเวลาห้าวันที่มีการปะทะกันคือเงียบไปนานมากตั้งแต่ปะทะกันมา สามสี่ เดือนผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยปรากฏตัวเลยกับพลเอกสารายดึกที่คุมทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่สองเองการกลับมาปรากฏตัวแบบนี้เนี่ยจะมีนัยยะอะไรสำคัญหรือเปล่าซึ่งก็ต้องติดตามกันหลังจากนี้นะครับแต่ที่แน่ๆคาใจอยู่อย่างเดียวเลยครับเป็นเรื่องของปราสาทตาควายถ้าเกิดว่าเขมรยึดไปได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องรอจังหวะรอโฉบฉวยจังหวะเอาคืนให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นต้องบีบบังคับเขมรให้พยายามเก็บกู้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เก็บโอกาสที่เราจะเข้าไปยึดมันก็เป็นเรื่องยากมากทั้งเรื่องของพื้นที่สภาพเรื่องของความได้เปรียบที่เขมรอยู่จุดสูงคมมากกว่าแต่ไทยเราเนี่ยก็ประกบไว้อยู่นะครับระยะห่างไม่แค่สามสิบเมตรเท่านั้นก็ยังมีการรายงานเพิ่มเติมออกมานะครับเราจะเอาคืนอยู่แล้วในช่วงก่อนที่แม่ทัพกุ้งจะเกษียณครับแต่เนื่องจากไม่ได้รับไฟเขียวก็เลยต้องหยุดเจรจาสันติภาพกันจนถึงทุกวันนี้นั่นเองก็เดี๋ยวยังไงรออัปเดตติดตามกันนะครับทั้งเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเรื่องของเขมรจะทำตามสัญญาหรือเปล่าหรือว่าเรื่องของปราสาทตาควายหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยจะมีการเจรจายังไง คงต้องตามกันต่อนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิงครบวงจร